เล่นเกมได้เงินจริงถอนเข้า True Money Wallet ภายใน1นาทีและที่สำคัญผมไม่ได้มาโกหกหรือมาหลอกอะไรทั้งนั้นเพราะผมไม่ได้รับรีวิวจากแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรนั้นกดติดตามไว้ก่อนเลยแล้วกดไลค์แล้วไปดูกันเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ยาตายายเท่าไหร่เลยกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut และอยู่กับผมอาร์ตเช่นเดิมสวัสดีครับแอปเล่นเกมได้เงินจริงในวันนี้สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้จริงไหมเดี๋ยวเราต้องไปดูและติดตามกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมการผมขอออกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้รับรีวิวหรือรับเงินอะไรก็แล้วแต่เพื่อมารีวิวแอปที่ผมรีวิวในวันนี้อย่างแน่นอนเล่นเองทดลองเองจึงนำมาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านนั่นเองครับออกไว้ก่อนนะครับแอปพลิเคชันในวันนี้เนี่ยถอนได้เงินไม่เยอะนะสามารถถอนขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทแต่ก็ถือว่าเยอะมากๆในส่วนแอปที่ผมเคยรีวิวมานะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวสายฟรีล้วนๆเลยแต่ข้อเสียหลักๆของเขาก็คือดูโฆษณาเยอะมากแต่แน่นอนเขาก็เป็นเงินฟรีและไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่า let's go และแอปพลิเคชันในวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนั่นก็คือนี่เลยครับ Universe Match ครับผมUniverse Match นะครับเป็นแอปเกมที่สามารถเล่นแล้วถอนได้จริงๆไหมเดี๋ยวเราจะต้องมาติดตามกันแอปพลิเคชันนี้มีในเฉพาะ Android นะครับสำหรับ iOS ก็เสียใจด้วยนะเตงและต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปแนวนี้นะครับผมเล่นมาประมาณ2 ปีกว่าๆทั้งสแกนไวรัสทุกแอปพลิเคชันที่เรารีวิวรวมถึงไม่มีปัญหาเรื่องมิจฉาชีพอะไรทั้งนั้นเมื่อเรากรอกเบอร์ True Money Wallet ไปแล้วนะครับผมทดลองเล่นทุกอย่างแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมั่นใจเชื่อใจได้เลยนะครับถ้าไม่มั่นใจผมไม่มารีวิวอย่างแน่นอนแอปพลิเคชันนี้มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับก็เป็นเกม puzzle ง่ายๆจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับไปดูกันเลยเราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าบางทีหน้าจออาจจะขึ้นดำนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยอ่านหน้าจอมาแล้วมัน bug นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ bug เนี่ยก็ดีใจด้วยครับเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันตัวแอปพลิเคชันนี้สามารถถอนขั้นต่ำได้10 บาทนะครับจะต่างกับแอปอื่นๆที่ผมเคยรีวิวคือถอนขั้นต่ำแค่บาทเดียวดูโฆษณาครั้งเดียวใครที่จะเล่นเกมนี้หรือแอปแบบนี้ตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตใหม่หมดแล้วนะครับต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าถอนขั้นต่ำ10 บาทและดูโฆษณาเยอะมากๆอย่างน้อยๆเป็นร้อยๆโฆษณาเลยอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับในส่วนของข้อเสียส่วนข้อดีของมันคือ1ครับไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนและเล่นแบบสายฟรีได้แบบ 100% เลยครับเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราเล่นกันเลยดีกว่ามาฮะวิธีการเล่นก็นี่เลยครับเหมิดนี่เห็นไหมสีม่วงๆนี่เป็นไงแล้วก็กดง่ายมากๆครับเมื่อเรากดแล้วเรียบร้อยบวก 28,000 เหรียญกดรับไปได้เลยเมื่อเรากดรับนะครับก็จะตีเป็นเงินเกือบบาทนึงแล้วเมื่อกี้ที่เราได้นะครับนี่ง่ายๆเราก็เล่นไปได้เลยนี่โอ้ยเราเก่งอยู่แล้วฮะนี่อุ้ยเมื่อเราแตะมาเรียบร้อยครับให้ดูโฆษณาอีกครั้งเดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าเรากดดูโฆษณาเราจะได้เหรียญกี่เหรียญเมื่อเราดูโฆษณาเสร็จแล้วอุ้ยได้ 14,000 เหรียญเลยนะฮะแล้วผมจะบอกอย่างนี้นะช่วงแรกๆเราจะได้เหรียญเยอะมากแต่เราไม่โกหกกันถ้าเมื่อเราเก็บใกล้จะครบ10 บาทของเขาแล้วเนี่ยดูเนี่ยโฆษณาหนึ่งครั้งได้เหรียญน้อยมากๆครับเมื่อกี้ได้เป็นหมื่นนะแต่ว่าใกล้จะครบ10 บาทเนี่ยคืออาจจะเหลือแค่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียที่ต้องแลกมาเพราะอย่างที่ผมบอกไปอย่างน้อยเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันเป็นแอปหารายได้ฟรีก็คือแอปหาเงินฟรีใครที่ชอบเล่นเกมแบบสบายๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแบบเวลาว่างก็มานั่งกดนั่งกดไม่จำเป็นต้องรีบต้องร้อนอะไรมันมีหลายแอปมากๆก็สามารถเล่นได้นะครับอ่ะเราก็เล่นไปได้เลยนะครับตึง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 แล้วก็การถอนเนี่ยผมเคยเล่นแล้วก็ถอนได้จริงๆนะครับ10 บาทนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอประมาณ1วันนิดนึงเรามาดูส่วนของการถอนเงินกันดีกว่านะครับไปดูด้านบนเลยกำลังจะจ่าย10 บาทนี้เราแตะไปได้เลยนะฮะเมื่อเราแตะมาแล้วนะครับนี่จะเห็นว่า ขั้นต่ำในการถอนเนี่ยคือ 293,190 เหรียญ ซึ่งตอนนี้เราสะสมมาได้นะครับ 42,000 กว่าเหรียญแล้ว แล้วก็การถอนเนี่ยสามารถถอนได้ผ่าน True Money Wallet เท่านั้นนะครับสำหรับประเทศไทย นี่แต่เขามีประเทศอื่นเยอะมากมายเลยนะครับ โอ้แอปนี้นะเอาเป็นว่าง่ายๆเลย ได้ผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับใครที่โอเค เราจะเล่นแอปนี้แหละ เมื่อเราสะสมเหรียญครบแล้วถอน 10 บาทได้แล้ว ผมแนะนำให้ลบแอปทันที ย้ำว่าลบทันทีถามว่าทำไม ถ้าเราถอนได้แล้วนะครับ กว่าจะถอนได้ 10 บาท ผมเชื่อเลยว่าเก็บเหรียญแล้วก็ดูโฆษณาเยอะมากๆนะครับ ถามว่ายอด 20 50 100 1 200 500 ได้ไหม ผมตีเป็นไม่ได้ไปเลย จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเล่นกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคือเล่น 10 บาท ผมพูดตรงๆก็เสียเวลาไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่อย่างที่บอกไปว่าหากใครมีเวลาว่างอยากเล่นแบบสะสมไปเรื่อยๆ ก็สามารถสะสมเล่นได้เพราะ 10 บาทมันก็คือเงินเนาะ มันเป็นเงินฟรีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็คือมันก็เป็นเงินนั่นแหละ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอปเล่นเกมได้เงินจริงในวันนี้ถูกอกถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่าครับอย่างที่บอกไปว่าแอปพลิเคชันนี้ข้อเสียของเขาก็คือดูโฆษณาเยอะมากแบบตะโกนนะฮะแต่ข้อดีของเขาคือไม่จำเป็นต้องลงทุน ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนและสายฟรี 100%ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับผมแค่มาแนะนำอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของความปลอดภัยสแกนไวรัสให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงทำการเล่นทดลองมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับจึงนำมารีวิวให้ดูกันเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้ขอสัก 40 ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ